สวัสดีพี่พี่สมาชิกนะครับผมเนาะนะครับผมเบาทีนะครับผมเนาะมาเจอกันอีกแล้วสำหรับ แนวทางนะครับเลขเด็ดฮานอยนะครับทางช่องทางเลขเด็ดบ่าวทีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สี่นะครับ มกราคมหกเก้านะครับกับบรรยากาศนะครับสบายๆนะนะครับผมเนาะให้ดูนิดหนึ่งนะครับผมเนาะนะ ให้ดูหอยกาบนะครับผม <laughs> บางคนอาจจะยังเคยเห็นแล้วบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นตัวใหญ่นะสมาชิกนี่หอยกาบนะนะครับ ก็หาดูตามคลองนี่แหละนะครับเออนะครับ เยอะนะครับหอยกาบนะครับตามคลองไร่คลองนานะนะครับผมเนี่ยนะครับผม ต้มละนะครับผมอ่ะนะครับ <laughs> ชิมน้ำจิ้มเนาะนะครับซีฟู้ดนะอร่อยนะครับหรือจะไม่ก็ไปผัดก็ได้คือกันนะครับหอยกาบเนาะนะครับผมอ่ะนะครับ ตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้นะพี่มาชิกนะครับช่องทางฝั่งนี้นะนะครับอ่าตัวเด่นสามตัวนะพี่มาชิกสลับอ่าฮานอยนะครับแล้วก็ผมก็เน้นพี่ปกวีนะครับก็ลุ้นกันทุกครั้งลุ้นกันทุกวันเลยเนี่ยมาชิกนะครับผมก็ทำเต็มที่นั่นแหละนะครับไปสู่เป็นทางนะแนวทางมีเข้ามีหลุดถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะกดการแจ้งเตือนด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบอกดีทุกแนวทางหรือว่าคัดเน้นหมดเนาะนะครับสำหรับช่องทางฝั่งนี้ก็ชม ฮานอยไปก่อนเนี่ยมาชิ มีอะไรมาเสริมหรือเปล่านะครับเราค่อยว่ากันนะครับผมเนาะอ่ะนะครับยังไงขอให้เป็นวันดีๆขอให้สดชื่นกันสำหรับวันนี้นะมาชิกนะพรุ่งนี้ก็จะเริ่มนะครับ สู่ขมดปกติละวันทำงานกันแล้วนะครับผมเนาะนะครับสำหรับทางผมก็คัดเน้นคือเก่าคัดเน้นเหมือนเดิมนะครับผมเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไร
สวัสดีพี่พี่สมาชิก เอฟ ซี ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะอ่ะตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับทางช่องทางเลขเด็ดบ่าวทีนะนะครับก็เป็นเลขเด็ดฮานอยนะครับผมเนาะอ่ะนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งใจเนี่ยมาชิกนะครับสำหรับวันนี้นะนะครับแนวทางก็คัดเน้นคือเก่านะนะครับขอสรุปผลก่อนนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับอืมนะครับ ว่าเป็นอย่างไรสาม สี่ ห้านะเมื่อวานตัวเด่นนะครับโอ้แต่พี่โปวีเนี่ยเน้นสี่เดี๋ยวมาดูกันว่าสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรเนาะนะครับ จะชอบแค่ไว้จดไว้นะนะครับถือว่าคาดแล้วนะครับผมเนาะ ต้นคลิปอาจจะมีบรรยากาศแบบสบายๆมาฝากสมาชิกนะสำหรับต้นคลิปนะครับผมอ่ะนะครับเทียบเคียงซีนอยมีนอยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เนาะ นอยกิจนะพิเศษเนาะ ปกติ แล้วก็ วี ไอ พี อ่าเทียบเคียงสีหน่อยนะครับผมอ่านอยกิจนะหกสามเก้าหกสี่ หกสามเก้านะ หกสี่นะนะครับ อ่านอยกิจเนาะนะครับพิเศษสี่สี่เจ็ดสามสอง สี่สี่เจ็ดนะแล้วก็สามสองเนาะแล้วก็ปกติ เก้าสี่เก้าห้าเจ็ดนะ เก้าสี่เก้า ห้าเจ็ดนะนะครับแล้วก็ วี ไอ พี นะครับเจ็ดสองหนึ่งสามห้าเนาะ เจ็ดสองหนึ่งนะแล้วก็ สามห้าสำหรับ วี พี เมื่อวานนะครับเดี๋ยวมาสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับเมื่อวานนะพิปกวีนะครับ เด่นที่สี่นะเมื่อวานเนี่ยมาชิอ่ะนะครับมาดูสรุปผลกันเลยนะครับผม ฮานอยวันที่สามนะมกราคมนะครับเด่นสามตัวนะสำหรับฝั่งนี้แต่ว่าผมเน้นพิปกวีนะครับเออนะครับสำหรับตัวเด่นนั่นแหละนะครับแต่ว่าในตัวเด่นเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับถ้าตัดเป็นคู่ก็มาเหมือนกันในมาเช็คอ่ะดูแล้วกันนะครับผมนะครับ กระชากเมื่อวานนะครับ สองเจ็ดสามสามสอง สองเจ็ดสามสามสองนะครับไม่มีนะครับผมนะครับเออนะครับไม่ลงนะครับสามสี่ห้าเนาะนะครับกระชากไม่ลงเนี่ยมาเช็คนะครับผมอ่าแล้วก็นอยกิจอ่ะหกสามเก้าหกสี่ หกสามเก้าหกสี่ ไม่มีอีกนะครับหกสี่มีไหมไปไม่ถึงอีกนะครับอันนี้ตัดนี่ก็ไม่มานะครับผมเอานะครับอ่าจะว่าไปแล้วสามก็ลงสี่ก็ลงนั่นแหละนะครับผมอ่าแล้วก็พิเศษ สี่สี่เจ็ดสามสอง ไม่มีอีกนะครับผมนะครับสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองเนาะนะครับผมแต่ว่าไปแล้วสี่ลงนะรอบพิเศษละนะครับผมพี่ปกวีนะครับสามช่องทางฝั่งนี้ผมเด่นตัวเดียวนะนะพี่ปกวีนะมาละหนึ่งรอบละสี่เนาะนะครับสามสองไม่มีนะไปสามหกสามเจ็ดสามแปดนู่นเมื่อวานนะครับผมเฮ้ยนะครับไปซะสูงเลยปกติอะนะครับเก้าสี่เก้าห้าเจ็ดนะครับสี่ลงอีกนะครับ นะครับสี่ลงอีกนะ อ่านะครับปกตินะครับผมแล้วก็ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดไม่มีนะครับแต่ว่าห้าลงนั่นแหละนะครับเอานะครับผมแล้วก็ อ่า วี พี เจ็ดสองหนึ่งสามห้าโอ้โหสามห้ามีไหม <laughs> ไม่มีนะครับเอามีนะครับผมเอามีตัวนี้ลืมไปอ่านะครับ มัน อ่ามันหลายชุดนะครับก็เลยดูไม่ถึงอ่าสามห้าชุดนี้ถ้าจะตัดชุดนี้ก็มาสามห้านะสำหรับในตัวเด่นนะ นะครับสำหรับสายนั่งวินนี่แหละอ่ะมาที่สามห้านะครับเมื่อวานเนาะนะครับแต่ว่าสี่ลงนะ พี่ปกวีนี่นะครับใครจับ อ่าในรอบพิเศษกับปกติถือว่าโชคดีเลยสำหรับสายออกกำลังกายเนาะ เพราะผมเด่นสี่เมื่อวานนะครับผมอันนี้ห้าก็ลงนะครับผมนะครับอ่ะก็ทำเต็มที่และสำหรับเมื่อวานนะครับก็มาที่ห้าสามช่วงนี้เนาะมาซับ วี ไอ พี เลยอ้าวนะครับผม ก็ ดีใจที่มาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานสายออกกำลังกายเนาะอ่ะวันนี้ตามกันต่อนะครับสำหรับเลขเด็ดฮานอยนะทางช่องทางเลขเด็ดเบาทีนั่นแหละนะครับผมนะครับ นะครับอ่าเดี๋ยวมาเด่นเด่นตัวเดียวให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับ ลงในทางฮานอยไปก่อนเนี่ยมาชิกนะครับจะมีแนวทางอื่นเสริมหรือเปล่าเราค่อยติดตามกันเนาะนะครับ เลขเด็ดฮานอยนะครับผม อ่าตามกันต่อขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ด้วยนะนะครับผม เลขเด็ดฮานอยเนาะ เลขเด็ดฮานอยวันที่ สี่ทับ มกราคม หกเก้านะนะครับ อาจจะชอบแค่ไว้จดไว้นะเป็นสูตรเป็นทางนะครับผม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ อ่านะครับ มาดูในตัวเด่นนะครับเด่นสามตัวคือเก่านะครับผม ผมเด่นนี่นะสลับวันนี้นะครับ เจ็ด สาม สี่นะนะครับเจ็ด สาม สี่นะวันนี้ นะครับตรงใจไหมนะครับพี่โปวีเดี๋ยวมาเน้นนะครับผม เขียนจับคู่เด่นก่อนนะครับผมบางทีในตัวเด่นนี้จับตัดนะครับ ได้เหมือนกันนะจับคู่ในมาชิกนะครับผมเมื่อวานก็มาที่สามห้ามาสรอบ วี ไอ พี เลยนะนะครับแล้วตามด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวเนาะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับผม นะครับอ่าเด่นเจ็ดนะ อ่า เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปดนะอันนี้แปดในมาชิกนะครับแล้วเด่นสามอ่ะ สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งนะแล้วเด่นสี่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะนะครับเบิ้ลนะนะครับวันนี้นะครับผม เจ็ดเจ็ดกับ สามสามสำหรับนะครับเบิ้ลนะตรงใจไหมตรงใจแคปนะครับผมที่มาชิกบางคนบอกว่าอืมนะครับ <laughs> มันเยอะไปหรือเปล่าบางที่นะครับผมนะนะครับอ่ะก็ดูแล้วกันในมาชิกนะครับอ่าจะชอบแบบไหนนะนะครับแต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยนะครับผมมาเน้นนะครับพี่โปวีนะครับสำหรับฝั่งนี้เนาะนะครับตัวเด่นนั่นแหละนะครับผมเน้นเด่นตัวเดียวด้วย นะครับผมอ่ะขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะฮิมาชิกนะครับผม นะครับอ่านะครับ อ่ะมาดูในตัวนี้นะเด่นเจ็ดนะครับมีเจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปดได้วันนี้นะครับผมเน้นนะ อ่าเจ็ดหก หกเจ็ดนะนะครับผมอ่าเดินทางไปอย่าลืมทางกลับอ่าระวังกระดูกหัวหน่อยนะครับได้เด่นสาม สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งนะครับ สามหนึ่งหนึ่งสามนะนะครับผมและเด่นสี่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับผมผมเน้น สี่แปด แปดสี่นะวันนี้เดินทางไปอย่าลืมทางกลับนะมาเช็คทุกตัวเลขถือว่าคัดแล้วนะครับผมเนาะอ่าเบิ้ลเจ็ดเจ็ดสามสามสลับวันนี้นะครับผมอ่ะแคปเลยนะครับสำหรับชุดจับคู่เด่นสองตัวและตามด้วยสามตัวเด่นเนาะ สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับผม สาม ตัวเด่นเนาะ สามตัวเด่นเด่นสามตัวเนาะนะครับ สองเก้าเจ็ดนะแล้วก็ หกศูนย์แปดนะแล้วก็ แปดหนึ่งเก้านะในชุดสามนั่งสามชุดคือเก้านะครับผม ตรงใจแคปเลยนะครับเดี๋ยวมาเน้นนะครับสำหรับเด่นตัวเดียววันนี้ว่าจะเน้นตัวไหนนะพี่ปกวี นะ อ่ะนะครับมาดูนะครับเจ็ดสามสี่นะครับวันนี้นะครับผมเน้นที่ สามบวก สาม นอนะครับบวกสามนอยนะนะครับผมพี่ปกวีนะครับเด่นที่สามวันนี้อ่ะขอให้มาในตัวเน้นสลับวันนี้เนาะหรือว่าในอ่าตัวเด่นนี้บางทีมันมาเป็นคู่เมื่อวานนี้มาสามห้าเลยนะมาใช่อ่ะดูด้วยกันนะนะพันสามกับสามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งวันนี้เนาะนะครับถ้าเด่นเจ็ดก็เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปดถ้าเด่นสี่ก็สี่อ่าสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับผมผมเน้นเจ็ดหก สามหนึ่งแล้วก็สี่แปดเป็นมัดรวมเจ็ดเจ็ดกับสามสามเบิ้ลวันนี้อ่ะนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆขอให้เน้นถูกตัวสำหรับวันนี้นะครับผมอ่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากฮิมาชิกดูนะขอบคุณทุกๆการติดตามจากฮิมาชิกที่มาติดตามใหม่ไปด้วยกันแล้วกันนะครับทุกๆตัวเลขถือว่าคัดหมดแหละนะครับสำหรับ แนวทางนะครับซึ่งฝั่งนี้เป็นแนวทางฮานอยนะครับ เป็นมัดรวมไปก่อนนะมาชิอ่ะดีเจนี้มาลุ้นกันนะครับผมโชคดีของทุกคนไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ